My lucky strike got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me bad.
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft พี อี นะครับผมในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดศูนย์ ตัวเต็มนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟไทยกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับเซิร์ฟไทยในวันนี้นะครับจะมีชื่อว่า Biscuit นั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟ Biscuit เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟแนวไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราไปดู IP เซิร์ฟกันก่อนนะครับสำหรับ IP เซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็น mcbc.ddns.net นะครับ PORT ก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งสามสอง นะครับเมื่อเราใส่ตามนี้แล้วเนี่ยก็กดเซฟได้เลยนะครับมันก็จะมีเซิร์ฟ MC Biscuit ขึ้นมาตรงนี้นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับผมโอเคกดเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าข้างในเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เข้าครั้งแรกเหมือนกันนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นมาว่าอัปเดตนะครับผมอ่าอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟนะครับก็จะมี request ภารกิจใหม่นะครับซื้อของด้วย เอ็กซ์ พี นะครับไอเทมใหม่สามารถวาร์ปเพิ่มในช็อปนะครับมี Lucky Block ขายลุ้นโชคได้ที่ช็อปการเติมเงินแบบใหม่นะครับติดต่อซื้อที่แอดมิน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดตามนี้เลยนะครับก็กด Pay ได้เลยนะครับผมสำหรับชื่อเซิร์ฟนะครับก็จะค่อยๆขึ้นมาตรงฝั่งขวานั่นเองนะครับแล้วก็ตรงในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีชื่อผมอยู่นะครับแล้วก็จะมีตังนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าคนที่เล่นอยู่มีแปดคนนะครับสูงสุดที่สามสิบคนนะครับแล้วก็เป็นพิกัด เอ็กซ์ วาย แซด นะครับผมแล้วก็เป็นกรุ๊ปกรุ๊ปแล้วจะเป็นยศของผมนะครับแต่ว่าผมไม่มียศอะไรเลยนะครับคือเขาให้คำสั่งบินกับผมนะฮะแล้วตอนนี้กรุ๊ปของผมก็ยังเป็น noob อยู่เลยนะโอเคเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรง spawn กันดีกว่านะครับก็อันนี้ผมได้คำตอบชัดเจนแล้วนะครับว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ ตัวเต็มนะครับเมื่อเราเข้าเซิร์ฟเราไม่ต้องมาสมัครไม่ต้อง register นั่นเองนะก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเมื่อเราหันไปข้างหลังนะครับก็จะเขียนคำว่า ผมกำลังจะบอกว่ามีคำว่า Biscuit เขาพาผมมาตรงไหนวะเนี่ยคือผมกำลังพาเขาดู spawn อยู่ครับแอดมินพาผมมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปตรงเมื่อกี้ก่อนครับผมอยากดู spawn ใหม่ครับยังดูไม่ครบเลยครับโอ้โหเซิร์ฟนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะเนี่ยเดินมาทางนี้นะครับไปฝั่งซ้ายก็มีบ้านหลังใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางนี้ก็เป็น info นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า info มีอะไรบ้างนะครับ อ่า info เนี่ยก็จะมีกฎของเซิร์ฟนะครับกดอ่านได้เลยนะครับโอ้โหยาวเหยียดเลยฮะ โอเคเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับห้ามทำการขโมยของจากผู้เล่นคนอื่นนะครับสองห้ามอ่าทำร้ายคนอื่นด้วยการ ที พี แล้วก็ดึงเข้ามาฆ่านะครับสามห้ามพูดคำหยาบมากเกินไปนะครับสี่ห้ามรีวิวหรือโปรโมทเซิร์ฟอื่นๆพบเจอแบนนะครับห้าห้ามทำความรำคาญแก่ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับหกห้ามตั้งชื่อที่มีเว้นวรรคเพราะท่านจะเสียสิทธิ์ในการเข้ารับรางวัลต่างๆนะครับเจ็ดห้ามทำการทุบทำลายบ้านผู้อื่นนะครับแปดห้ามทำให้เซิร์ฟเกิดความเสียหายนะครับหากพบเจอแบน ไอ พี นะครับโอเคเข้าใจแล้วนะครับรู้สึกว่ากฎเขาจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่าตรงนี้วิธีสร้าง clan นะครับกดเพื่ออ่านได้เลยนะครับคือผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ผมไม่ค่อยมี clan นะครับก็ไม่อ่านแล้วกันนะอ่าตรงนี้เป็นเติมยศนะครับอ่าตรงนี้ต้องอ่านนะครับเขาบอกว่ายศ noob เนี่ยคำสั่งสามารถบินได้นะครับราคาห้าสิบ wallet นะครับยศ master คำสั่งสามารถบินได้ปรับเวลาได้นะครับแล้วก็คำสั่ง fix หนึ่งร้อยห้าสิบ wallet นะครับ เติมบิตคอยสามแสนบิตคอยราคาห้าสิบ wallet นะครับไอเทม ที พี สามารถวาร์ปไปคน player คนอื่นได้ราคาห้าสิบห้าม ที พี หาแอดมินติดต่อเติมเงินได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีกดอ่านไปแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้วิธี protect บ้านนะครับ เนี่ยใครที่กลัวคนอื่นจะทำลายบ้านนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะ อืม โอเคนะครับ info ก็ค่อนข้างยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะ ก็ไปดูอันอื่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าครับทำไมมันไม่มีอะไรบอก อ๋อ อันนี้คนที่มีบิตคอยเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ clan ในเซิร์ฟนี้นะครับ ข้างบนไม่รู้มีอะไรหรือเปล่านะ เอาช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางนี้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวทำไมวิ่งเร็วจัง วัด <laughs> ตกใจหมดเลยวิ่งเร็วมากเมื่อกี้ กดเพื่อรับ free item อ่า ลองดูครับ ลองกดดู ว้าว ของฟรีก็มี มีแจกเหมือนกันนะเซิร์ฟนี้ เมื่อกี้ผมไปกดโดนอะไรไม่รู้นะครับ ช่างมันเถอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้นะครับ ทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งเร็วเกินอ่ะ ทางนี้ก็สามารถซื้อของด้วย เอ็ก พี ได้นะครับ กดเพื่อดูรายการนะครับ สามารถซื้อปีกในตำนานธนูเจ้าพิภพนะครับ ยาและแลก X ยา ยาและแลก เอ็ก พี นะครับ แล้วก็ทางนี้เป็น shop sale กดเพื่อดูรายการนะครับ ทางนี้เป็นการซื้อของนั่นเองนะครับ สามารถซื้อไม้ซื้อบล็อกซื้ออาหาร เดี๋ยวเราไปดูแร่นะครับ แร่ก็มีเพชร มีถ่าน อะไรอย่างนี้นะครับ ปกตินะครับ ตรงไม้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ครบทุกอันเลยดีกว่านะครับ ตรงบล็อกก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อาหารนะครับ มีประมาณนี้ แล้วก็ฟาร์มนะครับ ก็เป็นเมล็ดพืชตามที่บอกไว้นะครับ แล้วก็แร่นะครับ ก็จะมีถ่าน มีเพชร มีทอง มีเหล็กนะครับ นะครับ มาดูส่วนของวาร์ปกันบ้างดีกว่านะครับ ตรงวาร์ปเนี่ยก็จะมีสนาม พี วี พี นะครับ แล้วก็มีฟาร์มนะครับ ฟาร์ม monster กดเพื่อวาร์ปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโซนสร้างบ้านนะครับ กดเพื่อวาร์ปนะครับผม แล้วก็ โซนสร้างบ้านอีกเช่นเคยนะครับ อ่า จะเป็น สร้างบ้านหนึ่งกับสร้างบ้านสองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดู พี วี พี กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าฆ่าจะได้รับ ห้า บี ซี นะครับ ถ้าตายต้องเสีย สาม บี ซี ออกจาก พี วี พี ใช้คำสั่ง เอช ยู บี นะครับ โอเคนะครับ สำหรับใน map PVP นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกที่เห็นได้เลยนะครับ ก็คือ map มันใหญ่มากนะครับ map ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีกำแพงสูงๆบังไว้นะครับ ไม่ให้หนีไปไหนได้นะครับ อันนี้เป็นทะเลทรายนะครับ แล้วก็มีกระบองเพชรอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวของ หนึ่งจุดสิบ ป่ะ มันก็น่าจะเป็นข้าวหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจครับ ใน map PVP ก็จะเป็น biome ต่างๆนะครับ อันนี้เป็น biome หิมะ โอเค ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนทางนี้นะครับ น่าจะเป็นอะไรนะ ผมลืมชื่อมันแล้ววะ มันอะไรนะ มัน ดี เอ็น ป่ะ เออ น่าจะเป็น ดี เอ็น อะไรอย่างงี้ป่ะ ที่มันมีมังกรอยู่ด้วยครับ นะ ก็จะเป็นอันนี้นั่นเองนะ ถือว่า map เนี่ยก็ตกแต่งได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีคนเล่นเยอะๆ น่าจะสนุกมากเลยสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราไปดู พี วี พี มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันบ้างนะครับ อันอื่นก็จะเป็น ฟาร์ม monster เหรอ อ่ะ ไปดูฟาร์ม monster กันบ้างนะครับ เราประมาณ ห้าถึงสิบ วินะครับ เราต้องรอ ห้าถึงสิบ วิเดี๋ยว เชี่ย ตกใจหมดเลยครับ ไม่คิดว่ามันจะทำร้ายเรานะครับ บางเซิร์ฟคือมันไม่ทำร้ายเรา โอเค ไปดูสร้างบ้านหนึ่งกันบ้างนะครับ สร้างบ้านหนึ่งก็จะเป็นเดินออกจากเขต protect หนึ่งร้อยบล็อกถึงจะสร้างบ้านได้นะครับ เดินไปจนหิวเลยทีเดียวนะครับ ถึงจะสร้างบ้านได้ คือแบบเดินไปไกลมากนะครับ บางเซิร์ฟก็ยี่สิบบล็อกก็มีนะ อันนี้ร้อยบล็อกกันเลยทีเดียว แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เขามี Biscuit มาให้เราด้วยนะครับ นะ ไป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  ไปเรื่อยๆครับผม เราไปดูกันว่าร้อยบล็อกเนี่ยมันจะไกลแค่ไหนนะครับ โอเค ลุย ลุย นะครับ ตอนนี้มีคนเล่นอยู่เจ็ดคนนะครับ สูงสุดอยู่ที่สามสิบนั่นเองนะครับ ตามที่บอกไว้ ตรงนี้มีคนปักท็อตไว้ด้วยครับผม เหมือนจะมีร่องรอยในการเอาชีวิตรอดของใครบางคนนะครับ เราจะตามรอยท็อตนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่าจะพาเราไปเจอสมบัติอะไรบางอย่างนะครับ เขาวางกับดักอะไรไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆแล้ว ถ้าตามแสงท็อตมานะครับ ก็จะมาโผล่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นฟาร์มข้าว เอ๊ะ เป็นฟาร์มอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจมันคือฟาร์มอะไร กดไม่ได้ครับ คือเจ้าของนะครับ ตรงนี้เขามีเจ้าของนั่นเองนะ เขา protect ไว้นะครับ ผมก็นึกว่าจะมีอะไรนะครับ ที่แท้ก็เป็น เป็นฟาร์มนะครับ เอ่อ รู้สึกว่าถ้าเรามาถึงแถวๆนี้แล้วก็สามารถขุดได้แล้วนะ ที่จริงไม่ต้องไกลขนาดนี้หรอกนะครับ น่าจะขุดได้ตั้งนานแล้วแหละนะครับผม โอเค ก็มีคนมาเอาชีวิตรอดแล้วก็สร้างฟาร์มไว้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอันสุดท้ายกันเลยนะครับ ก็จะเป็นสร้างบ้านสองนะครับ เมื่อเราเข้ามาก็น่าจะเป็น map ว่างๆนั่นเองนะครับ หาพื้นที่อัตโนมัติ อ่ะลองกดดูดิ ปึ๊บ อ๋อ เขาก็จะมันจะแบบหาพื้นที่ให้เรานะครับ แต่ทำไมวางบล็อกไม่ได้ <laughs> วางบล็อกไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็คือว่าเป็นพื้นที่แบบโล่งๆนะครับ ไม่ได้มีต้นไม้อะไรนะครับ ก็คือ map นี้ก็จะไม่ lag นั่นเองนะ แล้วก็จะมีของที่คนอื่นเขาสร้างไว้เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวจะไปดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า ตรงโน้นก็น่าจะเป็นฟาร์มฟักทองป่ะครับ ดูไกลๆน่าจะเป็นฟักทองนะครับ จริงด้วยครับ ถ้าเอาไปผสมกับ อ่า อะไรนะ เอาไปผสมกับไฟนะครับ มันก็จะเป็นฟักทองแบบเรืองแสงได้นั่นเองนะ อันนี้เป็นฟักทองธรรมดาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตรงโน้นกันบ้างนะครับ มันใหญ่จริงๆนะอันนั้นอะแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นไปยังไงนะครับ เพราะว่าไม่มีบันไดใช่ไหม มีป่ะ มีครับ มีบันไดอยู่ตรงนี้ รู้สึกว่า อ๋อ ทางนี้เป็นฟาร์ม อ่า แตงโมป่ะครับ น่าจะใช่นะครับ ผมก็เล่นมาหลายเซิร์ฟแล้วผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่ามันใช่แตงโมหรือเปล่าเนี่ย ใครที่แน่ใจนะครับ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็ขุดไม่ได้ด้วยนะ เราจะขุดมาอ่านชื่อก็ขุดไม่ได้นะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับเซิร์ฟ Biscuit นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่เห็นแล้วสนใจนะครับ อยากจะเข้ามาเล่นก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ไอ พี ก็เดี๋ยวจะให้ไว้ตรงใต้คลิปอีกทีนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากจะติดต่อนะครับ แบบว่าให้รีวิวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาทาง Facebook ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Bring back the summer.